สวัสดีครับ ผมโอ๊ตจาก Proshield ฟิล์มกรองแสงครับ วันนี้จะมารีวิวให้เห็นถึงความแตกต่างก่อนและหลังการติดฟิล์มกรองแสงภายในห้อง และความเป็นส่วนตัวที่จะได้รับครับ ภาพนี้เป็นตัวอย่างกระจกที่ยังไม่ได้ติดฟิล์มกรองแสง จะเห็นได้ว่าภายนอกมองเข้าไปภายในได้ชัดเจน ขาดความเป็นส่วนตัวครับ และนี่คือกระจกที่ติดฟิล์มกรองแสงแล้ว จะเห็นได้ว่าภายในมองออกไปภายนอกได้ชัดเจนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราพามาดูภายนอกกันครับ หลังจากติดฟิล์มกรองแสงแล้ว ภายนอกจะมองเข้ามาแทบไม่เห็นภายในเลย ภายในจะได้รับความเป็นส่วนตัวมากขึ้นครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจ หรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่แฟนเพจ หรือแอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ